อ๋อ ครับผมสวัสดีครับอ่ามื้อนี้แอดมินเดินทางมา ดอนปูตานะครับเนาะ อ่ามารับชม อ่าบรรยากาศนำกัน อ่าเนาะครับเนาะอ่าสำหรับรถคันนี้รถพอหลับเนาะเนาะ แปดสามแปดสี่ อ่า ครับผม อ่าสำหรับอ่าดอนปูเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม อ่าหาพ่อหลอมเพิ่นมี แนวทางอีหยังบ่ ฝากลูกหลานบ่สำหรับ ครับผมไปฟังนำกัน
ขอน้ำมันน้ำเขาขอน้ำมันมาเติมรถจะบอก
ไฟไหม้รถเขาบอก
ไฟไหม้รถเขาพ้นรถเขาน่ะแต่ว่าหันบ่เห็นตัวเลข
โอ้
ก็เลยขอน้ำมันในน้ำเขามาสิมาเติมรถเจ้าของนั่นน่ะ <coughs> ทะเบียนคันนั้นล่ะ
ฝันเห็นขั้นเก่าอีกแล้ว
ว่าญาติมาอยู่เด้ เลขเพิ่นกับมาหามันกับ เข้ากันปั๊บอยู่เด้ เห็นเราบ่ตัวเลขนะ
ฟันมาไหนก็พ่อ
ฝันนั่งเลยก็พอ
โอ้ยฝันว่าได้ไปเกาะ รถกระบะเขาพาหัวไปว่าซั่น
ก็รถกระบะผู้ใดละบาด
จักบ่ฮู้คือกัน
โอ้บ่ฮู้จัก
หันเป็นไฟลุกบึ้มบึ้มยกก้นรถเขา บัด
โอ้
บัดนี้ก็เลยข่อยขอน้ำมันเจ้าได้ไหมยังน้ำมันเนี่ยข่อยเบิดว่าซั่น ก็เลยเขาก็ให้ติ๊กนึงมาสิมาเติมน้ำมันเจ้าของไปรถเจ้าของ
ครับใส่มอไซค์อะ
เออนั่นแหละทะเบียนที่เห็นนั่นแหละเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมาเข้ากันกับเลขงาหันเนี่ย นั่น
อืม
สี่สี่แปด เลขงาปทุมมา
อ้าว
เพิ่นมาให้แต่มื้อใดพ่อ
มันให้แต่หลายมือแล้ว ว่ามันหูจักแล้วบ่ทันจักบ่
โอ้สี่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 แปดว่ามันหมด
มันเลขอีนี่มันเลขทั้งปูทั้งยาทั้งของปอยจำของปูผาแดงมีครบเบิดอยู่ในเนี่ย
อืมอันนี้รวมแล้วครบ
โอ้สุดเออคือ
รวมรวม
คือร่วมเลย
รวมแล้ว แต่ว่าบอกบอกให้ได้ว่าเป็นของไผของไผยืนนะ
อืม
อ๋อรวมเลย
ของไผจำเนี่ยคือส่วน เลขหกตัวแล้วก็มา
อืม
เจ็ดเจ็ดแปดกับหกสี่ เท่านั้น เลขเจ็ดแปดเก้านี่คือของปูอยู่นี่
เจ็ดแปดเก้าคู่ตาเขาอยู่นี่พ่อ
แมน
เจ็ดแปดเก้าค่ะท่านผู้ชม
บาทนี้สี่สี่แปดนี่ก็คือ ของยาปทุมมาอยู่เพื่อน ไปบ้านฉแบงเพื่อนมาให้ ที่ถือสี่สี่ เออที่ถือไอ้สี่สองสองน่ะ
อืม
เพิ่นมาให้สี่สี่แปดบาท
งวดนี้เจ้
แมน บาทนี้เลข แปด
แปดแปด
ห้านี่กับแปด
แปดสี่กับแปดห้า
สี่นี่มันของพ่อใหญ่ผาแดงฟ้อนอยู่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม โอ้เลขคนละอันนั้นนี่เลยมาโฮมกันซื่อๆ
เออมาห่มกันมันก็เลยซื้อละหลายซื้อ
อืม
มันตรงกับ
สี่สี่แปดในเลขย่าศรีปทุมมา
แมน
ครับผม แปดห้าแปดสี่เนี่ยเลขอ่ะปูผาแดง
แม่นเลขกันมาร่วมกันมันก็คือยังไหลซื่อ
อืม
บัดนี้ผู้เขาเจ้ามักกับมัก นี่มาเบิ่งใบไม้เด้อแต่สิเบิ่งเป็นตัวใดเอา
ไม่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 อีหยังอีกครับ
แต่แม่นหล่นลงมาแต่หลายสองสามมือแล้ว
อืม
แต่ว่าก็คือนี่กับ กับฟองนี่
ใบไม้เด้ใบไม้ลงลงมาเป็นไร่นี่เลยบอกให้เขาไปจุดมันบ่แม่น
ใบไม้เจ้
บ่มันเป็นจังซั่นมาเลยหล่นลงมาต่อหน้าเขาเจ้าจับมาให้ ก็เลยเอ้ามันเป็นตัวเลขว่าซั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าทายเอาว่าซั่น
อืมครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับใบไม้
มันก็คืออยู่ดิ
อืม
ทะเบียนรถพอล่อมตัวได้ก็ อ๋อ
แปดสามสี่
อ๋อใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวแอดมินจะไปส่องให้นะคะท่านผู้ชม
แปดสามสี่
อ่า
กัดกันแต้มเดียวแล้วครับมันสักกับซี่ซี่แล้วอันนี้สี่แปด สามสี่มันแต้มเดียว <laughs> อันนี้ใครมันเกิดเป็นซี่ซี่กับแปดซี่ซี่นั่นแหละ แม่นบ่ซั่นน่ะ
ก็ตรงกับกับว่าเลขงาสีปทุมมา
อืม
อืม
สี่สี่แปดนะครับเนาะ
แม่น
งวดว่าหาเพิ่นเพิ่นให้ซื้อ
สี่สองสอง
เอ้าบ่
อืม
เออโอ้โหเพิ่นถือเป็นล้านพุ่นน่ะ
งาปทุมมาน่ะ
โอ้
เออ
สี่สองสองบ่ค่ะ
เพิ่นให้อยู่ไอ้เพิ่นไปจำแหละบัดนี้
เอ้า
ไปบอกเลขคนอยู่พุ่นน่ะบอกอยู่ต่างประเทศพุ่นน่ะมีฮอดภาพรูปพญานาคกับปู่กับย่าหมดตัว
โอ้
เพิ่นส่งมาให้บัดนี้เขาเจ้าถือโอ้ยนายนั่นน่ะบ้านตะแบงน่ะบัดนี้เป็นร่างของแม่ปทุมมา
ครับ
ลูกสาวน่ะ ให้ว่าบัดนี้ย่าเขามามาให้มาก็เลยมาปล่อยเลขตัวนี้เด้
อืม
เนี่ยตัว สี่ สี่ แปดน่ะ
สี่สี่แปดงวดนี้เนาะค่ะพ่อ
แม่นแต่มันก็ใกล้เคียงกับรถนะ
อ่าของพ่อเนาะ
เออถ้าเป็นใน เลขสี่ถึงสามตัวเนี่ยมันตัวเดียวกันละ
อืม
มันเป็นคันตัวสามก็คือ คิดว่าเลขที่เขามาอีกนี่ในระหว่างนี่แหละว่าง
อันฟันว่าไฟใหม่นี่มันจะขึ้นแล้วพ่อ
หลายขึ้นแล้วดิ
ล่าสุดเลยโอ้ว่าท่านได้ฟันไหม
ไม่มันขึ้นนี่มันฝันยังไงเนาะเดี๋ยวคิดคิดก่อนแต่ว่าฝันอยู่ดิ
อืม ก่อน
ฝันว่าผู้หญิงมาไล่
อืม
ผู้หญิงมาไล่เสียวยังบุให้ ถือเป็นก้อนหินมาทอดเนี่ยว่าท่านเนี่ย ไล่ว่าท่านว่าท่าน
อืม
ผู้หญิงน่ะ
ครับผม
คนเด็กใหม่หรือว่า
ผู้เฒ่าเด้ดิมาไล่น่ะ
โอ้โห
อืม
มาไล่แล้วเสียวไล่ไปแล้วมาเมื่อยแล้วเสียวก้อนหินก้อนหนึ่งให้ว่าท่าน
เอาก้อนนี้ใน
เออถือมาให้เบิ่งได้ไอ้เหลืองๆว่าท่านก้อนหิน แต่ว่าก็สิเป็นญาณล่ะวะแต่ว่า
ผู้หญิงอย่างที่
พอลองคิดว่าเป็นยา
ว่าญาคิดว่าญาบ่แม่นผู้อื่น
อืม
เต้นก้มหัวก้มเต้น เอ่อความหัวแต่ยังไล่กันไปไล่ไปแล้วมาเมื่อยแล้วก็เลยเศร้าไล่กันเอา
อืม
เดี๋ยวก้อนหินให้ว่าซั่น
อืม
อืม
<laughs> สิเป็นญาณล่ะ
อืม
เพราะว่าก็ สิฝันเกี่ยวๆอยู่น้ำปูนี่ล่ะบ่แม่นบนอื่นหรอก
เป็นสันไทยสิ
นั่นก็เลยก็บ่หนีกันไกลเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็อยู่น้ำปูเฮานี่ละ
แม่นแม่น
อืม
เลขก็ อยู่น้ำปูนี่แหละ
อืมคล้ายๆกันเนาะออกมาก็คล้ายๆกัน
พอมันเลขออกมามันก็คล้ายๆกันอยู่ไหม
ครับผม
ว่าบ่นี้ไกลกันดอกม่วนไปไสแหน่ไป
อืม
วัดนี่บ่
ครับผม
คนหลายบ่
มีงานจ้ะ
ก็พอสมควร
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เลข
งานครับ อ่าว่าได้ชัดเจน
อะไรครับ
ครับผมมือสุดท้ายพอละเจ้
อ๋อ
แต่วันที่ยี่สิบแปดก็จะไปทางใน
อืม อืม
ทางในไสอีก
ประจำว่า
ฮะ
ว่าเอียงขอที่เข้าไป ลืมซื้อ
ไปไส
เอ้า วัดทางในเท่านี้แม่พ่อ
อ๋อวัดทางในกับวัด บ้านน้องบ้านเนี่ย
อ่า
อ๋อ เพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่หั่น
ถวายทำพิธีถวาย
เอาถวายไอ้
ประตูโค้งนี่ยังเพิ่นน่ะ
อ๋อประตูอันเพิ่นเฮ็ดประตู
โอ้ผุนละ
หึเห็นแล้วบ่
โอ้ยหลายโพด
กระลอกกระลอกบอกให้ยังกะ
กระรอก
โอ้
กระรอกดอนโอ้บ่อึดดอกหลายโพด
อุดม อืม
อาหารมันบ่กินบ่อึดเนาะเอามาให้มันกิน
โอ้สองตัวสามตัว
มันไล่กันไล่หยัง
ข้างหลัง
ไล่กัน
โอ้บ่ย่านคนเนาะ
บ่ย้านแล้วของออกหมาก
มันคนคนคนไปทำลายมันเนาะ
นี่เอาหมากไม้มันกินน้ำมันนั่นน่ะ
โอ้นั่นแหละครับโอ้แมนแมนแมน
แม่นเบิดแล้ว มันได้กินมันก็สิหนีไปไสเนาะ
เรียนดูรัดดูรัดอยู่
แล้วบางคนนั่งอยู่นี่ยังมาเต้นอยู่ข้างหลังพอเราอยู่กระลอกเยอะมากค่ะท่านผู้ชม
เออ
ก็เอาอาหารการกินให้มันคู่มื้อเนาะ
อืม
อันนี้มี เอฟ ซี ฝากมาได้อพอเรา
บ่
แต่ว่าซื้อซื้อเก็บอันละอยู่น้ำของพระเจ้า
บาดนี้สิเว้าสู่ฟัง ไอ้ ฝันทุนนั้นแม่นว่าฝันว่าได้แบกไอ้ แบกก็ไม่สาวโอ้ไม่ไม่น่าทำเขาเจ้าไปแปลเป็นเลขได้เสย
อืม
พอย้ายหนึ่งมาแปลว่า เก้าหนึ่งว่าท่านไอ้ไอ้ที่แบกไม่ไม่น่าสามอันหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาเจ้าไปแปลพญายล้อมเป็นเก้า
โอ
ปีไม่นั่นเป็นหนึ่งถือเสยว่าโอ้ย
้
โอ้เพิ่นมาบอกอยู่นี่บ่พ่อ
อืม
เว้ยเพิ่นมาวาดนี่เพิ่นมา
โอ้มาหมู่บ้านนี่
เพิ่นมาเอาเงินมาให้ใส่น้ำว่าข่อยแปลของเจ้าคำเว้า เจ้าท่านข่อยแปลไปได้เบิดว่าท่าน
โอ้เพิ่น
อืม
เจ้าฝันยังไงว่าท่านเพิ่นมา
ฟังเอา เอาเพิ่นฟังเอาได้คลิป
อ่า
เออฟังในคลิป มึงขึ้นว่านี่บาดนี่ขึ้นพอแล้ว
เออหยุดพอแล้ว
ฝันว่าไอ้ คือยังหมูนี่แหละเขาเจ้าบาดนี้หมูแผ่แผ่แพร่ว่าท่านแพร่ออกมา บาดเดียวไม่ขั้นลาวน่ะ เสียบ เสียบคือเฮาเสียบไอ้ที่ย่างเนี่ย
โนคือสิย่างหัน
ไม่ขั้นลาวสองอันว่าท่าน
คือสิหันหมูนี่ติ
เออแต่ว่าเสียบดิ เสียบไม่คัดนะ เสียบปากไปซอดก้นจังสินะ
ครับ
ไม่ขั้นลาวสองอัน ไม่ขั้นลาวหาบเข่าน่ะ
ครับผม
เสียบ เสียบแล้วเสียบอีกว่าสั่นเอาไม้สองอันจังเสีย
อืม
มันเป็นไม้แหลมๆคู่ทางนะ เสียบซอดเสียบซอด แพรใหญ่ๆเพื่อถือออกกระต้าสิไปเอาเนื้อว่าสั่นในคำฝันน่ะ
อืม
ก็เลยเลยว่าเว่าสู่ข้าเจ้าฟังข้าเจ้าไปแปลแล้ว ข้าเจ้าสิเมื่อแปลเอาบ้านท่านผู้แปลเปลี่ยนแปลได้ดิ
โอ้
เพิ่นว่าไม่ไม่จักอันว่าท่านไม่สองอันว่าท่าน
โอ้
โอ้ก็เงินเขาเจ้าแปลได้ยังว่าแค่แค่ฝันเขาเจ้าแปลแปลเป็นตัวเลขเลย
อ๋อครับผม อืมมีสุขมีลาภซ้ำเตี้ย
<laughs> ได้เสย
มีโชคก็ได้แล้วพ่อ โอ้
อืม
พอเพิ่นว่าเลขนี้น้ำพญายล้อมมาซั่น
ฟัง
อืม
เขาเจ้าไปแปลนี่ก็จะเจ้าฝันยังไงมาสอเสได้สอไปสอมาเขาเจ้าก็ได้ได้แล้วบาทนี้เขาสิไปแปลดอกเมื่อบ้านเขาสิไปแปล
อืม ได้แล้วเตี้ย
มาแล้วเด้
ไม่สองอัน
<laughs> น่ะ
หมาสองอัน
เป็นไม้สองอันแหลมทุกทางเสียบซอดใส่กันแต่ว่าเป็นคู่กันสินะ
อ่า ครับผมโอ้
เขาเจ้าไปแปล
ผมจะเป่า
แล้วอันนี้เขาเจ้าไปแปลไหนบ่รู้คือกัน
หรือว่าเป่าอีกวะเนาะ
<laughs> จากแล้ว เป่ากันที่แต่เพิ่นก็เฮ็ดเป่าไม้ดิเหรอเนาะ
เนาะ เออ
<laughs> เพิ่นสิว่า
ไม่คูอืม
ไม่เห็นเป็นเป็นคู่เสียบคู่จังซี่
ครับผมเสียบหมู
เออเสียบหมู
เออคือแพ้ไว้แล้วหมู
เขาเจ้าแพ้ไปแล้วเนี่ยเขาเจ้าเสียบ
คือ โอ
เสีย้บซอดซอดซอดสิย่างอะนะ
ครับผมคือสิเฮ็ดหมูหันเนาะ
แม่น เจ้าฝันยังไงเขาเจ้ามาสอบว่า
อืม
<laughs> โอ้กับฝันจังซี่แหละว่าท่านกำลังถือตาแล้วว่าท่านถือเอาตาแล้วสิไปใส่เอาเนื้อว่าท่าน
โอ
ในคำฝันน่ะ
้
ไปใส่เอาเนื้อจะบ่มันเท่าไปยังบ่พ่อ
จากแล้ว มัน ฝันตอนเนื่องกันมากทีละแต่ละขึ้นนะ มันชุดนั้นมันฝันว่าไอ้ แบกไม้ไป บาดนี้ ไม้ไม้หนาสามเนี่ยย่าจากว่าหนึ่งแหละ ถือไปว่าท่านแบกใส่บาไปบาดนี้ย่างไปย่างไปไปเห็นหลานหลานเหี่ยวขึ้นมาใส่นา
โอ้
ก็ชุดนั้นน่ะเขาเจ้าเลยถือกันนะ
อ่าครับผมครับผม
ถือเต็มเต็มใส่นาว่าท่าน เขาเจ้าก็เลยได้เลย
<laughs> อืม
พูดน่ะมาแต่ทั้งไอ้กุดจับพูดน่ะ
ครับ
โอ้มึงเจ้าก็แปลเก่งนี่เนาะว่าซั่นเนาะ
อ่า
จังได๋ค่อยแปลเป็นพ่อใหญ่นี่ เก้า ไม่นึกเป็นหนึ่งว่าซั่นเล็กน้อยก็เป็นหนึ่งว่าซั่น
อืม อืม โอ
เขาเจ้าตีเบงซั่นน่ะนี่เล็กน้อยเด็กน้อยเนาะ
้ อืม
หลานอยู่เฮือนน่ะเล็กน้อยบ่ เขาเจ้าโอ้ตีแม่นอยู่เก่งอยู่ <laughs> ฝันไปเขาเจ้าได้น้ำมันนะ
ครับผม
อันนี้ก็สิมีผู้ใดน้ำอยู่นี่เนาะ ฝันว่า
<laughs> เออมันก็แล้วแต่โชคแต่อ่าดวงไผพันเนาะครับ
พระเจ้ากับเบิ่งน้ำ YouTube น้ำไอ้เอฟมินนี่แล้ว
ครับ ครับผม เอาก็ถ่ายทอดให้เพิ่นรับชมรับฟังผู้เพิ่นบ่ได้มีโอกาสมาเนาะ
ได้พระเจ้า แมนแมนแมน
อ่ามีโอกาสเพิ่นอยู่ไกล
อยากมาไหว้ปู่ก็
อ่าอืม
อ่า
เรียนเชิญได้ค่ะท่านผู้ชม
อืมตามนั้นได้อครับเด้อสำหรับอ่าความฝันของพ่อล้อมเนาะเพิ่นก็ฝันจังซี่อ่าไปแปลเอาอ่าคืออยากได้ตรงๆกะ
อืม
แอดมินก็คือว่าจะถ่ายรถมอไซค์เพิ่นนั่นล่ะเออหรือว่าอ่ากระดาษที่แอดมินโซ่ให้เบิ่งนี่ล่ะเอา
เลขเลขของปู่ก็ที่ว่าไว้หั่นล่ะ
อืม ครับผม อ่าพิจารณาเบิ่งอ่าไผมักไผชอบตัวใดก็จังลงทุนนะครับเด้อเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเท่านั้นครับผม เอาตามนั้นครับผม